สวัสดีค่ะ วันนี้คุณยายพาชมดอกไม้นะคะ ดอกคูณค่ะ เหลืองอร่าม สวยมากเลยค่ะ ดูค่ะ เยอะมากเลยอ่ะ ดกค่ะ ดกมากเลย เป็นต้นที่สวยที่สุดที่คุณยายเห็นมานะคะ นี่ค่ะ สวยมากเลยอ่ะ ดูกิ่ง ทางนี้จะเป็นถนน นี่ค่ะ เป็นถนน มีพวงอ่ะ โอ้ย สวยมากเลยอ่ะ นะคะ อ่า ช่อนี้แล้วก็ลงมาเรื่อยๆ ลงมาเรื่อยๆ นี้ทางนี้ แล้วก็ทางนี้ แล้วก็ทางนี้ นี่ค่ะ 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 อะไรจะอลังการขนาดนี้ ค่ะ ดูค่ะ ดูค่ะ ดอกยังออกไม่หมดนะคะ นี่ ตามกิ่งเขานะ ถ้าออกหมดแล้วจะเยอะขนาดไหน <laughs> โอ้ย ดกมากค่ะ เนี่ย โอ้โห สวยมากๆเลยค่ะ นี่ค่ะ ใบเนี่ยแทบไม่มีเลย ใบแทบไม่มีเลยค่ะ โอ้ย เหลืองอร่าม สวยงาม อืม อืม นี่ไปดูใกล้ๆค่ะ ไปดูใกล้ๆค่ะ นี่ค่ะ โอ้ย ดกมากเลยอ่ะ ดูค่ะ ดู ดูเขาย้อยลงมา ช่อเขาจะย้อยยาวๆเป็นพวงลงมา นี่ค่ะ ดกมากค่ะ ดูพวงนี้ ดูดูพวงนี้ พวงนี้ค่ะ โอ้ย <laughs> สวยอะไรขนาดนี้ มีเสียงนกกาเหว่าด้วย โอ้ยดอกออกเยอะมากเลย โอ้ยดูสิคะ กิ่งไหนกิ่งไหน สวยไปหมดเลยอ่ะ ดูค่ะ ดูลมพัด ลมพัดเขา โอ้ ลมพัด กิ่งจะหักแล้ว กิ่งจะหักแล้วค่ะ เนี่ย โอ้ กิ่งเขาจะหัก ดูกิ่งนี้ค่ะ ดูกิ่งนี้ค่ะ ดู ดูกิ่งนี้ก่อน เดี๋ยวคุณยายจะพาไป โอ้ โอ้ ช่วงกลางๆ ก็จะไม่ค่อยมีกิ่ง กิ่งเขาจะออกมาข้างๆค่ะ นี่เห็นไหม และดอกเขาก็จะดกดกออกมาข้างๆ เนี่ยออกเยอะ เนี่ย เนี่ยค่ะ เห็นไหม เนี่ยเขาจะออกมาด้านข้างๆ ไปย้อยลงมา ย้อยลงมาเยอะเลย เนี่ย นี่ค่ะ โอ้ สวยมากเลยอ่ะ ดกมาก เยอะมากค่ะ โอเคค่ะ คุณยายขอเก็บภาพบรรยากาศดอกไม้สวยๆ ดอกคูณนะคะ ดอกคูณสีเหลืองสวย ให้ชมค่ะวันนี้ ขอบคุณมากๆค่ะ คุณยายกับหลานๆจ้ากดติดตามด้วยนะคะ กดติดตามด้วยค่ะ ช่องคุณยายกับหลานๆจ้า โอเค บ๊ายบาย